ดราม่ามีกันไม่เว้นวันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีตัวละครชอปเปอร์กับฟังกี้มาเนาะแล้วก็หลายๆคนน่าจะมองเห็นตรงกัน เนื่องจากว่าฟังกี้เนี่ยมันเก่ง ทุกคนน่าจะเห็นภาพชัดนะ แต่ประเด็นคือชอปเปอร์เว้ยแล้วประเด็นก็คือว่าอ่ะดูคนนี้ เป็นได้แค่ sup ละมึงไอ้กากเอาละทีนี้แม่งงานเข้า <laughs> คือผมบอกก่อน ผมไม่มีส่วนอะไรใดๆกับเม้นนี้เลย บอกก่อนนะ ไม่มี แต่ทำไมต้องเอามา เพราะ เอ่อคนในที่เขาไปเม้นเนี่ยมาถามผมว่าเออผมอะ คิดเห็นยังไงคือกูยังไม่รู้เรื่องเลยมึงมีเรื่องอะไรกันอะพอพออ่ะมีเรื่องเหรอวะผมเลยเข้าไปดูในกลุ่ม ก็เพิ่งว่างดูแล้วแหละเออยังยังไม่ได้ว่างแหละเออพอ บอกก็เลยไปดูพอมาดูอ๋อโอเค get ละ มาเดี๋ยวเรามาคุยตามหัวข้อนี้ก่อนเลยนะ น่าจะเป็นประมาณว่า คือคนน่าจะเข้าใจอะไรกันหลาย ๆ อย่างผิดเยอะมากนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกลับมาที่หน้าจอ เดี๋ยวกลับมาที่หน้าจอก่อน อย่างแรกผมอยากให้เข้าใจอะไรบางอย่างก่อนนะครับ โดยนะฮะในการเล่นเกมเนี่ย เราแบ่งก่อน หนึ่ง sup กับ overboost สอง แบ่งตัวละครว่าตัวละครนั้นน่ะเก่งหรือไม่เก่ง โอเคป่ะ เอาละทีนี้คำว่าเก่งเนี่ย แม่งแยกย่อยอีก เก่งแนวไหน เช่น คิงมัดเก่งแนวฆ่านิกะ เห็นไหมเอาใหม่ คิงมัดเก่งแนวเอ่อคือคือมันสายฆ่างงว่าคิงมัดคือมึงเกิดมาเพื่อมึงเป็นมึงเป็นสายฆ่าอะแบบนี้เลย เทียบกันแบบนี้เลย แล้วถ้าเราอยากจะ เทียบคิงตัวเนี้ย กับตัวไหนได้บ้าง เอาแบบตัว one shot เหมือนกันนะ one shot เหมือนกันผมบอกเลยในเกมแม่งไม่เคยมีมาก่อน คิงคือตัวแรก ไม่มีตัวอื่นนะ แล้วถ้าให้ผมนึกว่า one shot มีตัวไหนมี ลูฟี่ อ่าตัวนี้ คือ one shot เนี่ยไอเนี้ยคือ one shot สำหรับผมไอเนี้ยใช่นะครับ อ่าต่อยเสร็จปั๊บติดสั่นใช่ไหมจากนั้นก็ต่อยยาวไอเนี้ยเนี่ยคือ one shot งงไหมคือเป็นตัวละครที่ one shot อ่ะอ่ะหรือว่าเป็นโรเจอร์ก็ได้แต่โรเจอร์จะ one shot เนี่ยจะต้องเก็บ stack ก่อนถูกไหมถ้าไม่เก็บ one shot ไม่ได้ หรือจะเป็นแชงเหมือนกัน แชงเนี่ยประเด็นคือไอ้คิงมันเหนือกว่านั้นน่ะงงว่าเพราะทุกตัวที่ผมพูดเนี่ยจะเป็นแชงต้องอ่าซัดปิวเพื่อเก็บ stack ใช่ไหมโรเจอร์ต้องคามุสลิเพื่อเก็บ stack ถูกไหมถูกไหม คือหรือว่าแต่ฟี่ตัวนี้มันไม่เกี่ยวมันแยกกันเออเออไอ้นี่อันนี้ก็ได้แชงน้ำเงินก็ใช่ one shot แต่ต้องเก็บ stack ก่อน มันจะเป็นกรณีเดียวกันซะทั้งหมด แต่คิงไม่ใช่คิงคือ สายโล่ที่เพิ่ม def มึงมาโดนค้าลู่ทงตายเลยคือมันมันคือมันมันไม่ต้องเก็บ stack อะไรเลยอ่ะงงไหมคือมันเลยเป็นตัวละคร one shot เอาล่ะทีนี้ปัญหาของที่คนเข้าใจผิดกันเยอะเนี่ยคือ เอาคิงที่เป็น one shot ไปเทียบ กับชอปเปอร์ what <laughs> คำถามคือ what ก่อนคืออย่างนี้ เอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่านเมนต์ให้ดูนะแต่ว่าอยากอธิบายตรงนี้ให้เข้าใจก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปอ่านเมนต์นะว่าทำไมถึงต้องพูดแบบนี้นะครับ อ่าอย่างตัวช็อปเปอร์เนี่ยมันเหมาะสำหรับอ่าถ้าอยากเทียบช็อปเปอร์ต้องเทียบกับโซโลทำไมเพราะโซโลเนี่ยเป็นการโจมตีธรรมดาและโจมตีแล้วจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยถูกปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือโซโลการโจมตีของโซโลจะเป็นแบบนี้ซึ่งเราสามารถเอาตัวโซโลไปเทียบกับช็อปเปอร์ได้ย้ำตรงนี้ก่อน เอาไปเทียบกันได้แต่ถามว่าถ้าเจอแบบหนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะอ้าวโซโลกับช็อปเปอร์โซโลชนะทำไมก็สีแดง แต่เอาใหม่ถ้าโซโลเป็นสีน้ำเงินหรือสีเขียวอยู่อ่ะโอเคอาจจะแพ้ช็อปเปอร์ งงป่ะเพราะโซโลถ้ามันชนะสีใครส่วนใหญ่มันจะชนะหมดเลย โอเคป่ะคือมันชนะแทบหมดอะแต่ว่ามันอาจจะแบบกว่าจะตายมันยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องยื้อ damage ให้เยอะที่สุด เป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้หรือ เอ่อผมจะยก ตัวอย่างอ่ะเอางี้นี่ยามาโตะก็ได้อ่าได้เหมือนกันยามาโตะสามารถเทียบกับช็อปเปอร์ได้เช่นเดียวกันสมมุติว่าถ้ายามาโตะ เกาะหายไม่มีเกาะเลยโดนช็อปเปอร์ฆ่าไหมใช่ แต่ถ้ายามาโตะมีเกาะ ช็อปเปอร์ก็อาจสู้ไม่ได้เพราะว่าจะติดกัดก่อนตายเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคือคือมันจะมีเป็นประมาณนี้ครับผมเลย อย่าบอกว่าเวลาที่คุณจะเทียบเนี่ยคุณต้องเอาตัวละครที่ใกล้เคียงกันมาเทียบ มากกว่าไม่ใช่เอาตัวละครแบบสายฆ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะไปเทียบ โอเคไหม เวลาที่เราจะเทียบอะนะเออผมจะเทียบแบบนี้แต่ประเด็นคือไอ้ช็อปเปอร์ล่าสุดที่มันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่หมัดแต่มันเป็นหมัด support คุณเข้าใจคำว่าหมัด support ไหมครับ <laughs> หมัด support ไม่ใช่คิงนะเพราะว่า skill ที่หนึ่งของมันน่ะยัง support อยู่เลยเอาใหม่แต่ถามว่าฆ่าคิงได้ไหมคำตอบคือได้ มันไม่ได้กากถึงขนาดฆ่าคิงไม่ได้นะครับเพราะถ้าคิงเนี่ยไม่ว่าคุณจะสามารถหลบ ได้ก็จริง Perfect Dodge อ่ะคุณ Perfect Dodge ได้ก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรอดนะทำไมเพราะ skill ที่สองของมันสูงสุดยี่สิบเอ็ดฮิต อย่างมากคุณน่าจะรอดอยู่หกฮิต อีกสิบกว่าฮิตที่เหลือคุณโดนเต็มดอกอ่ะเต็มตีนอ่ะอีกสิบห้าฮิตอ่ะคุณโดนเต็มตีนได้เลยนะแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยอ่ะไม่ได้หมายความว่าคิงจะไม่ตายมันสู้ได้นะครับอันดับต่อมานะเมื่อ skill ที่สองคุณเห็นอะไรไหมไม่โดนซัดปิวความเสียหายได้รับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทุกครั้งที่มันใช้อยู่เนี่ยคิงอาจจะฆ่าช็อปเปอร์ไม่ได้เลย ตอนที่ช็อปเปอร์มันใช้อ่ะนะอาจจะฆ่ามันไม่ได้เลยแล้วโดนซัดปิวคุณดูดีๆนะเมื่อโดนซัดปิวเอาเลือดแม่งเด้งอีกคิงคิงมีซัดปิวใช่ไหมมีป่าวะผมไม่มีตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บ คิงมันน่าจะมีซัดปิวอยู่อันหนึ่งนะถ้าถ้าจำไม่ผิด นี่เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยแบบนะคือคิงมันมีซัดปิวด้วยคือผมจำได้ว่ามีเห็นป่ะถ้าใช้ skill อันเนี้ย มันก็ทำให้ช็อปเปอร์เลือดเด้งด้วย แล้วก็ไม่ตาย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยผมเลยอยากบอกเป็นประมาณนี้คือเราต้องแยกก่อนเนาะเวลาที่เราจะไปเทียบเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาในส่วนของคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ต่อทีละประเด็นแล้วกันนะจะได้เข้าใจตรงกันและบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะมาประจานเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์เนื่องจากผมมองว่าคนเรามันเห็นแตกต่างกันได้นะเว้ยไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าไอ้ที่มันเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ปัญหาเลยของคุณก็คือว่า เอ่อเลเวลของคุณแค่สิบสี่ นี่คือปัญหาหนึ่ง คุณเลเวลแค่สิบสี่นะครับสอง คุณอยู่ rank อะไรเลเวลสิบสี่อ่ะเป็นไม่ได้ว่า เอส เอส แต่ไม่ใช่ เอส เอส หลัก ห้าพัน ขึ้นไปเป็นไปไม่ได้ ยากมากๆเพราะว่า sup ของคุณน่าจะอยู่แค่แบบ ถ้าดูจากเลเวลนะให้ผมเดาสูงสุดก็น่าจะหนึ่งร้อยสี่สิบอันนี้สูงสุดแล้วนะซึ่งมันขึ้นไม่ได้ครับมันน่า ผมว่าน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบ เฉลี่ยประมาณนี้เพราะว่าเวลสิบสี่มันเล่นแค่ ไม่เกินสามวันอ่ะ อ่ะเจ็ดวันอ่ะเจ็ดวันอ่ะเจ็ดวันเต็มที่เจ็ดวันอย่างวันแรกที่ผมได้แชงมาเนี่ยผมขึ้น rank เอส เอส ได้เลยใช่ไหมใช่ครับแต่แชงเนี่ยเราเล่นในยุคแชง งงป่ะแต่มันไม่ใช่ อ่าจะพูดยังไงดีวะสมมุติว่าถ้า ช็อปเปอร์มันมันเป็นคิงอ่ะเออคิงจะขึ้นได้เออเออต้อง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 พูดอย่างนี้แม้ว่าคิงจะ sup น้อยมันก็ขึ้นได้เพราะว่ามันแรงมากๆแต่ช็อปเปอร์ไม่ใช่ช็อปเปอร์ไม่ไม่ใช่แบบนั้นโซโลไม่ใช่ เอ่อแม่ใหญ่ไม่ใช่ คือคือมันมีหลายตัวที่มันไม่ใช่อ่ะมันมีแค่ไม่กี่ตัวที่ใช่อ่ะในยุคนั้นด้วยนะยุคนั้นๆเท่านั้นด้วยนะนี่กะยังไม่ได้เลยมั้งเออก็พอไต่ได้ เอส เอส ได้แต่ว่าจะให้ขึ้นแบบ rank เยอะเลยไม่ไม่น่าได้ถ้า sup ไม่มีอยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนอันนี้คือต้นเหตุของคุณนะครับดังนั้นคนเลยถามว่าโอ้ boost เท่าไหร่ sup เท่าไหร่ เลเวลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยถามซึ่งผมก็เข้าใจนะแต่เราไม่ได้มาว่ากันนะผมแค่บอกจุดปัญหาที่คุณเป็นเพราะว่าเลเวลทุกอย่างของคุณน้อยแล้วทีเนี้ยคุณต้องการที่จะ ยังไงดีวะเหมือนกับ วันนี้มีคนเพิ่ง เพิ่งเริ่มเรียนเทควันโดอ่ะสมมุติเลยวันนี้เพิ่งเริ่มเรียนเทควันโดแล้วอยู่ดีแม่งแม่งก็มาเออเอางี้เอาเป็นต่อยมวยดีกว่าสมมติวันนี้ผมเพิ่งไปลงยิมแล้วต่อยมวยเลยอะ แล้วอยู่ดีๆผมมาโพสต์บัวขาวแม่งโคตรกากเลย งงไหม กูเพิ่งกูเพิ่งกูเพิ่งเริ่มต่อยอะแล้วกูไปด่าคนแม่งได้โอ้โหแม่งรู้จักกันทั่วโลกมันไม่ได้ <laughs> คือมันไม่ได้มึงพูดไม่ได้เวลน้อยๆอะอยู่เงียบๆครับไม่ต้องพูดครับอยู่เงียบๆอ่านอย่างเดียว โอเคไหมอ่านอย่างเดียวเก่งไม่เก่งเนี่ยเดี๋ยวรู้แต่ประเด็นคือไอ้ที่คุณมาด่าเนี่ยช็อปเปอร์แม่งเสือกเป็นตัวละครที่เล่นได้สมมุติถ้ามันกากเลยเหมือนคาราสึ คนก็จะเห็นด้วยตามแต่สมมุติเอาอย่างตู้รอบที่แล้วอ่ะถ้าเป็นคาราสึกับเบตตี้คุณไปด่าว่าเบตตี้มึงกับโคตรกากเลยคนคนก็จะด่าคุณเหมือนกันแต่ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยคาราสึแม่งกากเอาจริงอันนี้จริงอันนี้ส่วนใหญ่คนคนก็ไม่เถียงกันเห็นว่าเออคือคือมันคือมันจะเป็นแนวแนวนี้คือประเด็นคือคุณดันมาบอกตัวกากกับตัวที่มันเล่นได้อะ <laughs> แล้วมันมีปัญหาต่อไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะคือประเด็นมันคือตรงนี้เว้ย เขาอะไปขอท้าดวล คือมีคนบอก เอ้ย ซับของคุณมันไม่เยอะนู่นนี่นั่นน่ะ งั้นก็มาหนึ่งหนึ่ง เจ้าของโพสต์นะ งั้นมาหนึ่งหนึ่งกับผมมาล่ะ ซับไม่เกี่ยว เหรียญไม่เกี่ยว เล่นหมวดแปดสิบ ผมเล่นอัลเบอร์ คุณเล่นชอปเปอร์ ผมแบบ <laughs> what ผมเลยอธิบายไปตั้งแต่ต้นไง อัลเบอร์มันสายค่า ถ้าคุณจะเล่นชอปเปอร์ คุณต้องเอาสายเดียวกันมาเล่น งงไหม สายเดียวกันเช่น เป็นสายหมัด support อ่า ให้ผมยกตัวอย่าง น่าจะเป็นเอาแบบที่นึกออกนะ สายหมัด support มันไม่ มันไม่ค่อยมีแต่นึกออกได้ มีแค่ตัวเดียว ที่อยู่ในหัวนะตอนนี้เลยนะ เลื่อนลงมาสีแดงครับ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วครับ เอ่อ อ้าวหาย เอาหาย เฮ้ยไปไหนวะ เอานี่ เนี่ยหมัด support เนี่ยหมัด support ซึ่ง skill ที่หนึ่งคือเตะไม่สนพลังป้องกัน skill ที่สองคือเด้งเลือด เนี่ยหมัด support ถ้าคุณจะเทียบหมัด support เหมือนกัน คุณต้องเอามาเทียบตัวอย่างเงี้ย เคลียร์ไหมเออ คือ คือคุณเอาไปเทียบเอาเบิร์ดไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เด็ดขาด คือคุณต้องเทียบหมัดเหมือนกัน แต่ต้องเป็นหมัด support ถ้าเรานับว่าหมัด support ใช่ชอปเปอร์ดีที่สุด เหมือนสายวิ่งชอปเปอร์ก็เป็นสายวิ่ง support เห็นไหมเห็นไหมเออ แล้วทีนี้มันมีสายโล่ support เอาก็มีสายโล่สายโล่ support ก็คือเอ่อพุดดิ้ง คุณก็ต้องเทียบกับโล่ support เหมือนกัน ที่แบบสามารถเด้งเลือดให้กับเพื่อนได้ มีใครบ้างอ่ะ กูนึกไม่ออก <laughs> โล่ support อ้าว stun เลย <laughs> นึกไม่ออก สายวิ่ง support ยังไม่มีวะ สายวิ่ง support ก็ไม่มีไหมอ่ะ ผมเห็นแค่ชอปเปอร์อ่ะ ตัวอื่นไม่มีนะแบบสายวิ่งเร็วๆแล้วไปเด้งเลือดเพื่อนไม่ ไม่เห็นนะ สายมันผมผมนึกออกแค่ตัวเดียว ตัวอื่นนึกไม่ออก เนี่ยเนี่ยมันเลยผมอยากมาตบตรรกะให้เข้าไปก่อนว่า เวลาจะเทียบอ่ะต้องเอาตัวละครค่ากับค่าเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณถามอย่างงี้ถ้าเล่นอัลเบิร์ตจะเอาไปเทียบกับใคร ก็ลูฟี่ไง one shot เหมือนกัน เอา one hit เหมือนกันอ่ะ งงอ่ะถ้าคุณจะเล่นอัลเบิร์ตงั้นงั้นคุณต้องไปเทียบกับตัวลูฟี่ตัวนี้ อันนี้ได้ อันนี้เทียบเทียบได้เลยอ้าวก็มึงถ้ากูโดนมึงต่อยกูไม่ตายแต่ลูฟี่คิงคองกันหมัดมึงตายก็ one shot เหมือนกัน ถ้าเทียบต้องเทียบแบบนี้ เออเออคือคือตรรกะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีคนแบบแกจะบ้าเหรอหนึ่งหนึ่งเอาเบิร์ดไปคิงหมัดไปบวกกับชอปเปอร์ แล้วก็ยังมีเรื่อง sup อีกคือเอออะไรอย่างเงี้ยคือมัน <laughs> คือผมเลยบอก what ไง เพราะว่าภาพมันชัดเจนอยู่แล้วว่าชอปเปอร์มันสู้ไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะกาก เพราะว่ามันคนละทางคนนี้คือเข้าใจ คนนี้เขาเข้าใจจะพิมพ์แบบนี้ และเขาไม่ได้ด่าเจ้าของโพสต์นะ เออ คือมึงมึนอะไรอยู่อ่ะเออประมาณนี้อ่ะมีอีก อันนี้เขามาตอบนะว่าเป็นการโดนที่ปัญญาอ่อนดีครับ อยากรู้ตัวไหนเก่งกว่าก็มาโดนงี้เหรอ สรุปเกมสู้กันอะไรนะ เกมมันเก่งสู้ๆอะไรนะ สู้กันสินะ อย่างนี้เอาแคคเกอร์หนึ่งหนึ่งกับอัลเบิร์ตด้วยเลยไหมล่ะ เออ เรียกว่ากวนกวนตีนกลับก็ได้ <laughs> อันนี้จะเรียกว่ากวนกวนตีนเลยก็ได้นะโอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับโพสต์นี้คือผมอยากสรุปอย่างนี้ หวังว่าน่าน่าน่าจะจับใจความได้นะประเด็นแรกคือถ้าคุณจะเทียบคุณต้องเอาสายเดียวกันไปเทียบ สอง สายสายเดียวกันของผมเนี่ยอันนี้คือข้อสองแล้วนะสายเดียวกันคือต้องเป็นหมัดเหมือนกันเช่นอาจจะหมัดก็หมัดเลยถ้าโล่ก็โล่คู่คนละสีได้ไม่มีปัญหาเช่นอ่าเอาเอาวิ่งเออเอาวิ่งเอาวิ่งล่าสุดมีคิงกับ แฟรงกี้ ผมบอกแฟรงกี้เอออันนี้อันนี้ชัดใช่ป่ะเพราะว่าอ้าวเอาเพราะอะไรล่ะเดี๋ยวเพราะอะไรอะบอกเห็นไหมเอ้ยแฟรงกี้มัน skill ที่หนึ่งของแฟรงกี้มันเหมือนคิงบินมันคือ skill เดียวกันอันนี้คือเท่ากับอันนี้คือเท่ากับนะครับแต่แฟรงกี้ดีกว่าคิงตรงไหนโอเค อ่าคิงไม่ไม่ คิงมันใช้ skill หนึ่งโดดไปจิกไม่ได้ถ้าตรงนั้นไม่มีคนมันจะอยู่กับที่แต่แฟรงกี้ไม่ใช่แม่งพุ่งไปเลยและแม่งข้ามด้วยแม่งพุ่งข้ามน้ำทะเลเลยอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเลยอ้าวอันนี้ก็ดีกว่าแล้วติ๊กถูกเห็นไหมดีกว่าอันที่สองคือแต่เดี๋ยวมันต้องมีเอ้าแต่คิงมันดีกว่าตรงที่มีฟรีสามฮิตนะโอเคแต่ตีสามฮิตได้เสร็จคุณล้มถูกไหมหลังจากนั้นจะโดน skill โดนซัดฟิลโดนได้หมดแต่อาฟังกี้เนี่ยไม่โดนอะไรเลยแต่มันก็โดนสถานะได้ ไอ้ข้อนี้ผมมองว่ามีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแต่ถามว่าเอาดึงธงเหนียวกว่าก็คือแฟรงกี้แต่คิงก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะสมมติว่าถ้าเราได้ธงแล้วอ่ะแล้วมีเอ่อนิกะโอนิกิริ มันก็โดนแค่ skill แต่เราก็ดึงธงต่อเราก็ไม่ต้องหลบใช่ไหมแต่แฟรงกี้ต้องหลบดังนั้นผมเลยบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยข้อดีข้อเสียแม่งมีพอๆกันแต่ทีเนี้ยเรามาดูที่ skill โอเคสรุปว่าแฟรงกี้ skill สอง ดีกว่า skill ที่คิงจิกงั้นหมายความว่าแฟรงกี้ดีกว่าตอบแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมคือคือมันต้องมีตรรกะอย่างเงี้ยคือถ้า อยู่ดีๆจะเอาแต่ไปสู้หนึ่งหนึ่งมัน <laughs> คือถ้าหนึ่งหนึ่งคุณอยากรู้ว่าตัวไหนเก่งกว่าไม่เก่งเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยเว้ยถ้าคุณอยากรู้หนึ่งหนึ่งมีอย่างเดียวคือฝีมือว่าผมกับคุณน่ะใครเก่งกว่า มันมีแค่นั้นอันนี้คือการหนึ่งหนึ่งนะแต่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแบบเอาคนนี้ sup sup แปดสิบอีกคนนึง sup ร้อยหกสิบไปเล่นคือมันก็ ไม่มีประโยชน์อีกอ่ะมันไม่มีผลเอางี้ผมยกตัวอย่างเลยเอาเป็นตัวลูฟี่ นิกะแล้วกัน ผมเอาให้ตันเลยนะแบบ sup กูร้อยเจ็ดสิบแปดเลยอะเนี่ย sup ร้อยเจ็ดสิบแปดเลยนะแล้ว boost ตันแบบตันยันสุดตรงเนี้ยคุณเชื่อไหมคิงอัลเบิร์ตเวลร้อยต่อยตายอ่ะเอาแบบตรงๆนะมันต้องร้อยอ่ะแปดสิบมึงก็ตายเห็นป่ะเอางี้ sup ร้อยสี่สิบด้วย อีกย้ำดีๆแล้วนะไอเนี้ย sup ร้อยเจ็ดสิบแปดแต่อัลเบิร์ตคิงเนี่ย sup ร้อยสี่สิบเวลแปดสิบด้วยต่อยนิกะตายกูบอกเลยเพราะอะไรก็คิงมันก็บอกอยู่ว่าถ้าตัวไหนมี อ่ามี def เนี่ยมันต่อยเป็นเปอร์เซ็นต์มันมันตีแรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะคือคุณเข้าใจคำว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ดังนั้น sup เยอะกว่าแม่งไม่มีผลเลย เนี่ยมันต่อยแรงกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ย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 เห็นป่ะเมื่อโจมตีศัตรูที่เพิ่ม def เนี่ยความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะคุณดูดิอ่ะเปอร์เซ็นต์นะผมบอกว่าเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนนะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะ เอ่อเคลียร์แล้วพยายามที่จะตบความคิดของแต่ละคนให้มันมาอยู่ในกรอบนะผมผมที่พยายามทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คืออยากอธิบายให้มันตบอยู่ในกรอบว่าเออเวลาคิดมันต้องคิดอย่างนี้เวลาเทียบมันต้องเทียบแบบนี้นะครับคือคือไม่ใช่แบบ เอาหมัดไปเทียบกับวิ่งคือมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเอาเอาโล่มาเทียบกับหมัดมันก็ไม่ได้ เอออะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะสรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ผมบอกกันนะว่าผมไม่ได้ต้องการมาด่ามาว่าใครและไม่อยากให้มีดราม่าแต่มีแล้วคนที่โพสต์ก็มาขอให้ผมอธิบายหน่อยว่าเออมันคือเหตุผลเนี่ยหลักๆเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจผิด เจ้าเอ่อคนที่ไปเม้นในโพสต์เนี้ยก็เลยบอกเฮ้ยแอดช่วยทำคลิปหน่อยเถอะวะผมก็อ่าโอเคได้ได้ก็เลยทำให้นะครับโอเคก็หวังว่าน่าจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้บ้างนะอันนี้มันเป็น mindset ล้วนๆเลยมันมันแต่ถ้า mindset มันผิดเพี้ยนอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเกมนะเรื่องอื่นคุณก็จะเพี้ยนไปด้วยดังนั้นเป็นไปได้ผมเลยอยากตบตบให้มันมาอยู่ในร่องในรอยอ่ะอันนี้ที่ที่ผมต้องการที่สุดนะนะคือ เช่นยังไงว่าชีวิตคุณไม่ดีแต่คุณไปทำบุญอ่ะชีวิตมึงก็ไม่ดีขึ้นหรอกงงว่าคือคือมันเป็นตรรกะเดียวกันอ่ะเออเออผมผมเลยไม่อยากให้ให้มันเพี้ยนอ่ะอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะแค่ยกตัวอย่างแล้วกันนะโอเคจบเป็นประมาณนี้เนาะ
และตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเองหากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม